If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามช่องทางใหม่ จะมี Facebook ส่วนตัวนะครับวัยรุ่นกันเนอร์ เพจ Facebook แล้วก็กลุ่ม God Arsenal TH นะครับ เดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรา 1xBet สมัครตอนนี้รับโบนัสสูงสุดถึง 100 ยูโร เป็นบริษัทที่เชื่อถือได้มีการถอนที่รวดเร็ว ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่คอมเมนต์ด้านล่าง สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น มีออปชั่นทุกคน สื่ออังกฤษเจาะสัญญา 3 แข้ง wonderkid ปืนใหญ่ที่แฟนบอลไม่ต้องกังวล ลอนดอนอีฟนิ่งสแตนดาร์ดสื่อท้องถิ่นเปิดเผยว่ามิเกลอาริต้าให้สัมภาษณ์ก่อนเกมยูโรปาลีกที่จะพบกับโบโดกลิม และยืนยันว่าสโมสรกำลังพยายามที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ กับบูคาโยซาก้า กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ และวิลเลียมซาลิบา 3 นักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลของทีม ทั้ง 3 คนจะหมดสัญญากับทีมในซัมเมอร์ปี 2024 แต่ทั้ง 3 คน ปืนใหญ่มีออปชั่นในการขยายสัญญาออกไปได้อีก ซาก้าและซาลิบา มีออปชั่นในการขยายสัญญาเพิ่มได้อีก 1 ปี ถึงปี 2025 ขณะที่ทางด้านมาร์ติเนลลี่มีออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก 2 ปี ถึงปี 2026 อย่างไรก็ตามปืนใหญ่ต้องการขยายสัญญาของทั้ง 3 คนออกไปอีก โดยอาริต้าอธิบายว่าพวกเขาวางแผน ที่จะให้รางวัลกับผู้เล่นที่อยู่ในฟอร์มที่ดี และเป็นอนาคตของทีม ซึ่งตอนนี้ทั้ง 3 คนถือว่าเป็นผู้เล่นระดับคีย์แมนของทีมไปแล้ว สำหรับค่าเหนื่อยปัจจุบันของทั้ง 3 คน มาร์ติเนลลี่รับอยู่ที่ราว 90,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ บูคาโยซาก้าและวิลเลียมซาลิบา รับอยู่ราว 40,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ คาดว่าการต่อสัญญาครั้งนี้จะทำให้ทั้ง 3 คน กลายเป็นหนึ่งในแข้งที่รับค่าเหนื่อยลำดับต้นๆของสโมสร ปัจจุบันนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในทีม คือกาเบรียลเชซุส 265,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ตามด้วยโทมัสปาเต้ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และเบนไวท์ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อาร์เซนอลชนะโบโดกริม 3-0 เก็บตกประเด็นหลังเกม ปืนใหญ่ยังยอดเยี่ยมนำจ่าฝูงกลุ่มยูโรปาลีก ปืนใหญ่อาร์เซนอลยังคงเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าในเกมนี้พวกเขาจะมีการหมุนเวียนนักเตะมากถึง 8 คน จากเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด ชัยชนะในเกมนี้ทำให้เส้นทางยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มของพวกเขาสวยงาม กับชัยชนะรวด 2 เกมติดต่อกัน พร้อมกับขึ้นเป็นจ่าฝูงกลุ่มเรียบร้อย หลังผ่านไป 2 เกมเท่านั้น และนี่คือประเด็นที่น่าสนใจสำหรับเกมนี้ของพวกเขา การหมุนเวียนทีมในขณะทีมที่ใหญ่ขึ้นของปืนใหญ่ ด้วยสถานการณ์ที่เดือนตุลาคมเป็นเดือนมหาโหดสำหรับทุกทีม การหมุนเวียนนักเตะก็ต้องเกิดขึ้น ซึ่งการปรับนักเตะถึง 8 คน ที่เป็นสำรองลงเล่นในเกมนี้ก็ชัดเจนว่าปืนใหญ่ มีขนาดทีมที่มากพอในการทำแบบนี้ได้ นักเตะแทบทุกคนในเกมนี้ผ่านประสบการณ์ระดับสูงมากันหมดแล้ว แม้กระทั่งมากินยอสดาวรุ่งบราซิล ก็ผ่านลีกสูงสุดของบราซิลมาแล้วหลายสิบเกม รวมถึงแมตต์เทอร์เนอร์ในฐานะมือหนึ่งทีมชาติสหรัฐอเมริกา เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าปีนี้ปืนใหญ่แก้ไขเรื่องจำนวนผู้เล่นได้ดีขึ้นจากปีที่แล้ว แม้ตอนนี้จะมีนักเตะ 2-3 คน ต้องพักจากอาการบาดเจ็บก็ตาม สปิริตนักสู้ของทีมจากนอร์เวย์ ในฐานะทีมแชมป์ลีกนอร์เวย์โบโดกริมอาจจะเป็นรองปืนใหญ่ด้วยทั้งลีกผู้เล่นและผลงานของทีม แต่เกมนี้พวกเขาทำได้ดี ในการต่อสู้กับปืนใหญ่ โดยเฉพาะครึ่งหลัง ที่พวกเขากล้าโชว์การเซตบอลในเกมรับเพื่อสร้างเกมรุก แม้จะพลาดบ้าง แต่ก็หลายครั้งที่พวกเขาสร้างเกมรุกไปจนถึงการได้ลุ้นทำประตูทำให้เกมนี้ใน 45 นาทีหลัง พวกเขาไม่ได้โดนขึงเกมบุกทุบอยู่ฝ่ายเดียว การผิดแผนของผู้มาเยือนใน 45 นาทีแรก เกมวันนี้โบโดกริมซื้อเกมรับของพวกเขาเป็นอย่างดี และรอลุ้นในจังหวะสวนกลับ 20 นาทีแรก ทีมเยือนทำได้ดีมาก เกมรับของพวกเขามาพร้อมกับวินัยการเล่น ความพยายามในการตัดคู่กองกลางชาก้าและโลกองก้าในการเล่นเกมรุก หรือปิดพื้นที่กลางสนาม ไม่ให้เป็นพื้นที่ผ่องถ่ายบอลของเจ้าบ้าน ตรงนี้เห็นชัดเจนว่าพวกเขาทำการบ้าน ศึกษาเกมของปืนใหญ่มาเป็นอย่างดี จังหวะผิดพลาดเกิดขึ้นจากจังหวะเสียบอลในเกมรุกของพวกเขาเอง เมื่อเสียบอลแล้วพื้นที่ตรงกลางสนามที่เคยแน่น กลับเปิดช่องว่างใหญ่กลางสนาม และต้องชมนักเตะปืนใหญ่ที่เข้าทำเร็วตั้งแต่การเคลียร์บอลมาจนถึงจังหวะจบสกอร์ เป็นจังหวะสวนกลับที่ทรงประสิทธิภาพประตูหนึ่ง และมันกลายเป็นจุดเปลี่ยนของเกม อย่างไรก็ตามทีมเยือนผิดแผนที่สุด คือการเสียประตูที่ 2 เร็ว การเล่นเกมรับที่ดีมาตลอด แต่มาเสียประตูที่ 2 จากจังหวะต่อเนื่องของลูกตั้งเตะนับเป็นเรื่องเสียหายใหญ่สำหรับพวกเขา และเป็นจุดที่ทำให้พวกเขาลำบาก จนต้องเจอกับความพ่ายแพ้ในที่สุด ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรา 1xBet สมัครตอนนี้รับโบนัสสูงสุดถึง 100 ยูโร เป็นบริษัทที่เชื่อถือได้มีการถอนที่รวดเร็ว ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่คอมเมนต์ด้านล่าง โลกองก้ากับการยืนตัวต่ำที่สุดของกองกลาง การเลือกพักโทมัส ปาเตกองกลางคนสำคัญของทีม เป็นสิ่งที่ถูกคาดเดาได้อยู่แล้ว เมื่อพวกเขามีเกมใหญ่กับลิเวอร์พูลรออยู่ เช่นเดียวกับการเลือกโลกองก้าลงมาแทนที่ เขาไม่ใช่กองกลางตัวรับ แต่ด้วยแผนการเล่นของทีม ต้องมีกองกลางตัวต่ำหนึ่งคน ซึ่งเกมนี้เขาก็ทำงานได้ตามมาตรฐานของตัวเอง คุมพื้นที่จ่ายบอลไปรอบตัวเขา เพิ่มเติมด้วยครึ่งหลังหาจังหวะดันเกมขึ้นหน้าบ้างในบางจังหวะ การวิ่งในเกมรับของเขาด้วยตำแหน่งการเล่นที่บทบาทเป็นคนที่เชื่อมเกมจากหลังมากลาง จังหวะการวิ่งการรับบอลของเขาไม่ได้ช่วยให้ง่ายต่อการออกบอลของนายทวารหรือแนวรับ หลายครั้งไม่ได้ช่วยทีมในแบบที่ควรจะเป็น ผ่านไปอีกหนึ่งเกมโลกองก้ายังไม่เหมาะกับการเล่นตำแหน่งนี้ แผนการเล่นของปืนใหญ่กับการใช้แท็กติก Invert Fullback ในหลายเกมก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างทีม ที่ให้ระบบมาเอื้อต่อผู้เล่นในทีมด้วยเช่นกัน โจโค นี่คือนักเตะที่โดดเด่น ผมรักเขาตั้งแต่วินาทีที่ผมเริ่มจับตาดูเขาเลย โจโค กูรูลูกหนังชาวอังกฤษยอมรับว่าชื่นชอบฝีเท้ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่ แนวรุกตัวจี๊ดของปืนใหญ่ พร้อมเปรียบเทียบปีกชาวแซมบ้ากับอดีตสตาร์อเมริกาใต้ในพรีเมียร์ลีก อย่างอเล็กซิส ซานเชส และหลุยส์ ซัวเรส ปืนใหญ่อาร์เซนอลกำลังนำเป็นจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หลังเก็บไปได้ 21 คะแนน จากการลงสนาม 8 เกมแรก รวมไปถึงเกมล่าสุด ที่เปิดบ้านเอาชนะคู่ปรับร่วมเมืองอย่างสเปอร์ไปขาดลอย3-1 ขณะที่มาร์ติเนลลี่ที่ในซีซั่นนี้ทำไปแล้ว 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์และเป็นนักเตะตัวหลักของทีม ภายใต้การคุมทัพของมิเกลอาร์เตต้าในการเล่นเกมรุกฝั่งซ้าย นี่คือนักเตะที่โดดเด่น ผมรักเขาตั้งแต่วินาทีที่ผมเริ่มจับตาดูเขาเลย โจโคกล่าว เขาป่วนแผงหลังได้ดีมาก เขาทำให้ผมนึกถึงอเล็กซิส ซานเชสและหลุยส์ ซัวเรส เขาเลี้ยงบอลติดเท้ามาก เขามีเทคนิคที่ยอดเยี่ยม และเขาสร้าง impact ในเกมได้ตลอด เขาทำงานหนักมาก ผมคิดว่าเขาเป็น Man of the Match ในเกมนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ เมื่อเขาได้บอล เขาไม่คิดที่จะวนกลับไป เขาแค่วิ่งไปข้างหน้า เขาครองบอลได้เหนียวแน่นมาก เชซุสพูดถึงความต่างของแฟนปืนและเรือใบ กาเบรียล เชซุสกองหน้าของปืนใหญ่ พูดถึงความแตกต่างของแฟนบอลสโมสรกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้นสังกัดเก่า สตาร์ทีมชาติบราซิลเอาชนะใจแฟนบอลปืนใหญ่อย่างรวดเร็ว ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมโดยทำไป 5 ประตูกับ 3 แอสซิสต์จาก 8 เกมในพรีเมียร์ลีก ก่อนหน้านี้ทางกาเบรียลอักบลาฮอ ยกว่านี่คือการเซ็นสัญญาที่ดีกว่าเออร์ลิงบราวน์ฮาเลนของเรือใบ ในระหว่างการพูดคุยกับริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของแมนยู ทาง BT Sport เชซุสมีการพูดถึงความแตกต่าง ระหว่างแฟนบอลทีมเก่าอย่างซิตี้กับทีมปัจจุบันอย่างปืนใหญ่ ในวันแรกที่ผมเซ็นสัญญามาที่นี่ผมไปที่ร้านอาหารของบราซิล เชซุสกล่าว ผมรออยู่ในรถข้างนอก แต่แฟนบอลมากมายก็เดินเข้ามาและกล่าวต้อนรับสู่สโมสร แน่นอนว่ามันต่างจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซิตี้ก้าวขึ้นมาเป็นทีมชั้นนำในช่วง 10-15 ปีที่ผ่านมา เช่นเดียวกับปืนใหญ่ ก่อนหน้านี้มันต่างกันนะ ผมรู้สึกถึงการต้อนรับที่ดี วิธีที่พวกเขาเข้ามาพูดคุยกับผม พวกเขาสนับสนุนคุณตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ แน่นอนมันช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผม ผมมีความสุขกับแฟนบอลซิตี้เช่นกัน แต่มันเป็นอะไรที่แตกต่างกัน ซบทีมอริ กองเต้พร้อมรับข้อเสนอย้ายไปปืนใหญ่หรือสเปอร์ ลือกระหึ่ม เอ็นโกโลกองเต้กองกลางเชลซี พร้อมรับฟังข้อเสนอย้ายไปปืนใหญ่หรือสเปอร์ แบบไม่มีค่าตัวหลังเจ้าตัวไม่ต่อสัญญากับทีม เดอะซันสื่อดังของอังกฤษออกมารายงานว่าเอ็นโกโลกองเต้กองกลางของเชลซี ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พร้อมที่จะรับข้อเสนอย้ายไปร่วมทีมปืนใหญ่หรือสเปอร์แบบไม่มีค่าตัว หลังดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศส ปฏิเสธที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับสิงห์บลูออกไป ในหลายปีที่ผ่านมากองเต้เป็นตัวหลักของเชลซีมาโดยตลอด ทว่าในช่วงหลังๆ เจ้าตัวมักจะมีปัญหาบาดเจ็บมารบกวน ทำให้ต้องหยุดพักรักษาตัวอยู่หลายครั้ง รวมทั้งในซีซั่นนี้ด้วย ที่เพิ่งได้ลงสนามให้กับทีมไปแค่ 2 นัดเท่านั้น สถานการณ์ของกองเต้ในเวลานี้เหลือสัญญากับเชลซี จนกระทั่งจบซีซั่นนี้เท่านั้น ซึ่งหากเขาตัดสินใจไม่ต่อสัญญาใหม่ ก็จะย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัว และสามารถเจรจากับทีมไหนก็ได้ในช่วงเดือนมกราคม 2023 นี้เลย อย่างไรก็ตามเชลซีก็ดูเหมือนไม่อยากจะต่อสัญญาใหม่กับกองเต้สักเท่าไหร่ เนื่องจากนักเตะเรียกร้องสัญญายาวถึง 4 ปี และทีมมองว่าดาวเตะฝรั่งเศสอายุเยอะแล้ว แถมช่วงหลังก็เจ็บบ่อยอีกด้วย ล่าสุดมีรายงานข่าวออกมาว่ากองเต้ยังต้องการที่จะค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกต่อไป โดยเฉพาะการได้เล่นในกรุงลอนดอนทำให้มีการคาดว่าเขาพร้อมจะรับฟังข้อเสนอจากปืนใหญ่หรือไม่ก็สเปอร์ หากมีการทาบทามเข้ามาจริงๆ แม้ว่าจะเป็นการทำร้ายจิตใจแฟนบอลสิงห์บลูที่ไปอยู่กับทีมคู่อริก็ตาม สำหรับกองเต้ย้ายมาจากเลสเตอร์มาร่วมทีมเชลซีเมื่อปี 2015 ลงเล่นไปแล้ว 262 นัดในทุกรายการ และเป็นกำลังสำคัญพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แบบยิ่งใหญ่ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรา 1xBet สมัครตอนนี้รับโบนัสสูงสุดถึง 100 ยูโร เป็นบริษัทที่เชื่อถือได้มีการถอนที่รวดเร็ว ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่คอมเมนต์ด้านล่าง